สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง นิดประสาทรถดำซิ่งฮะโอ้ตรงนี้เป็นตาน้ำ มาดูความคืบหน้าของการขุดโคกหนองนา ต่อจากตอนที่แล้วนะ เพิ่งขุดเสร็จกันเมื่อคืนนะ ตรงนี้ใหญ่ ใหญ่ได้สะใจมาก ประมาณห้าเมตรนะ ไม่รวมเบิร์มไหลตรงนี้นะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็จะมีตาน้ำซึม อยู่นิดหน่อยฮะไม่เยอะ ก็ไหลไปไหลมาเรื่อยๆ เดี๋ยวไปดูฝั่งด้านนู้นนะ เดี๋ยวเดินข้างล่างดีกว่า ภาวนามาให้มันไม่ให้มันแตกมันทรุดนะฮะ เพราะว่าสภาพดินแบบนี้ส่วนมากก็ จะแตกหักแล้วก็ทรุดลงนะ โหจำนวนดินเยอะมาก ดูจากสายตานะ เพราะว่าดินขุดนี้ไม่ได้ไปไหนนะอยู่ ปรับพื้นที่บริเวณข้างๆนะฮะ ก็เสร็จเรียบร้อยฮะ หลังจากขุดเสร็จก็ รอให้ดินมันแห้งนิดหนึ่งนะ ก็จะเอารถไถมาปรับหน้าดินให้มันเรียบให้มันเสมอ แล้วก็ อาจจะเอารถแมคโครนะรถขุดนะมาขุดบางท่อตำแหน่ง ให้น้ำมันเข้าออกนะ เพราะว่าบริเวณ โซนฝั่งนี้น้ำจะเข้าฝั่งนี้ ต้องหาท่อมาใส่ ให้มันไหลเข้าสระ เข้าแล้วก็ออกฝั่งนู้น ก็เป็น อีกสักสักพักหนึ่ง จะเป็นแอ่งตรงกลางนะ ฝั่งนี้น้ำไม่ค่อยไม่ค่อยออกนะฮะไปออกฝั่งนู้น ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ก็มาตรวจดูนะ มาตรวจดูงาน ก็ยังไม่ได้เซ็นรับนะ เพราะว่ายังไม่ได้ตรวจลงพื้นที่ วันนี้ก็มาติดตามมาถ่าย ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะฮะภาพ เอ่องานตอนที่เสร็จนะ ก็ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะ เพราะอะไรไม่ได้ยังไม่ได้ปรับพื้นที่นะ โอ้ หักต้นสะเดาผมจะกระจุยเลย <laughs> พอดีแล้วตรงนี้ก็เป็นวิวทิวทัศน์นะ ยังไม่ทันเท่าไหร่นะ พวกวัวพวกควายก็มานะ โอ้ คือเสร็จอย่างนี้ก็ต้องทำรั้วนะ รั้วกั้น ไม่งั้นพวกวัวควายก็จะมาเหยียบตามสภาพที่เห็นนะ จมเป็นรอยตีน รอยเท้านะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ภาพรวมคือว่าโอเคนะ ก็สวยงามตามแบบ แต่หน้าดินก็จะ แตกสุดนิดนึง ก็ไม่เป็นไรฮะ ตามสภาพ ก็รอรอ ปรับภูมิทัศน์ใหม่ เพิ่มเติม นั่นก็จะเป็นทางผู้ใหญ่นะมา มาเซ็น มาเป็นพยาน ตรงนี้เหมือนจะเป็นตาน้ำนะ เห็นน้ำไหล ซิบซิบ เดี๋ยวพาไปดูฝั่งนู้นฮะ พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยก็ประมาณสิบกว่าเมตรนะฝั่งนี้ ฝั่งนู้นก็เจ็ดแปดเมตรนะ แต่ฝั่งนี้น้ำจะออกดีกว่านะ โห น้ำใสเป็นสีฟ้าเลย ฝั่งนี้น่าจะใช้ ใช้สอยประโยชน์จากน้ำฝั่งนี้ได้นะ ตรงนี้ก็อาจจะปลูก ต้นไม้นะฮะ หรือว่าพืช ที่เป็นผลไม้นะ เพราะว่าไหลมันกว้างอยู่ ประมาณสักสี่เมตรนะสี่เมตร รถวิ่งได้ตรงนี้ทางกว้าง ตอนนี้สระน้ำก็วิ่งหากันนะเดี๋ยวก็ไปเปิดฝั่งโน้นนะ ให้มันไหลฝั่งโน้นเดี๋ยวเขาตรวจรับงานก่อนเดี๋ยวค่อยเปิดน้ำเข้า สำหรับพี่น้องหรือว่าพี่น้องท่านใดนะที่สนใจนะฮะ ขุดไว้เพื่อ ผมว่าขุดไว้เพื่อพักผ่อนนะอยากมีสระมี สัตว์น้ำไว้เลี้ยงเลี้ยง ปลูกพืชพวกผักผลไม้พวกต้นมะพร้าวมะม่วงอะไรพวกนี้นะ ผมว่า เอาไว้เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจนะนาก็ทำเพียงแค่ไว้ เอาไว้กินไว้รับประทานนะไม่ต้องทำไว้เผื่อขายนะเพราะว่าพื้นที่ ผมว่าประมาณ สามสี่ไร่อะผมว่ากินไม่หมดนะข้าว ถ้าไม่ได้ทำไว้เพื่อขายนะฮะ และอีกอย่างหนึ่ง ราคาข้าวช่วงนี้ก็ตกต่ำหน่อย ก็พี่น้องท่านใดสนใจก็ ลองเอาไปทำดูนะ ขุดสระไว้เลี้ยงปลาปลูกต้นไม้ไว้พักผ่อนหย่อนใจนะ ยามทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วก็ มาอยู่มาพักเพื่อผ่อนคลาย สำหรับคลิปนี้ก็ขออนุญาต ลาเพียงเท่านี้นะฮะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ